ครับ หลังจากที่แนะนำสรรพคุณของตัว ล็อกเบรกล็อกมือเบรกของ Forza 350 ไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับมีหลายท่านนะครับสงสัยว่า เอ๊ะมันติดตั้งยังไงนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้ติดตั้งเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นต้องมาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ก็มีนี่ครับประแจแหวน เบอร์ แหวนหรือปากตาก็ได้นะครับ เป็นเบอร์ 10 นะครับ แล้วก็ ประแจ L นะครับ หรือประแจหกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ใช้ขนาด ประมาณ 5 มิลนะครับ ใช่นะครับ ประมาณ 5 มิล เบอร์ 5 นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดก่อน พอดีผมติดตั้งไปแล้ว ก็ใช้ ประแจแหวนนะครับ จับไปที่เบอร์ อีตัวน็อตที่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ คลายออกนะครับ อันนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับ ก็คลายออกมานะครับ คลายง่ายอยู่ครับ พอดีผมทาไอตัว ล็อกไทเข้าไปครับ ผมถอดให้ดูเลย คลายออกมา ระวังหล่นนะครับ ติดตั้งไม่ยากนะครับ ผมถอดออกมาแล้วครับ นี่ ตัวปัญหานะครับ ที่ บอกว่าใส่ไม่ได้นะครับ บางคนบอกใส่ไม่ได้ ใส่ยากนะครับ นี่ ข้างล่างก็มีอยู่แค่2ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวที่ใช้สำหรับ ล็อกนะครับ นี่ตัวที่ใช้ แล้วก็น็อตเบอร์ 10นะครับ ตัวหนึ่ง ใส่ยังไงนะครับ ก็ นี่นะครับ จับขึ้นมาหยิบขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตั้งแบบนี้เลยนะครับ ตั้งไว้แบบนี้เลย กล้องไม่ค่อยโฟกัส นี่ครับ ตั้งแบบนี้เลยนะครับ ให้ตัวบ่าตัวนี้นะครับ บ่าที่ไม่ใช่รูน็อตนะครับ นี่ไอ้รูน็อตตัวนี้ อยู่ตรงนี้ครับ นี่คือรูน็อต แล้วก็ ช่องที่เขาใช้สำหรับล็อกนะครับ มันจะอยู่ เป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ ที่ผมชี้ วิธีการใส่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เราสามารถปรับได้เช่นกันนะครับ ว่า บางทีมันอาจจะไม่ล็อกหรือล็อกไม่อยู่นะครับ เราก็ต้องมาปรับตัวนี้นะครับ โดยใช้ ตัวเบอร์ 10 เนี่ยอัดขันแน่นเข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับหาเอานะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะ ทำการติดตั้งนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ก็เราจะใส่ตัว ตัวนี้นะครับเข้าไปที่รูน็อต ด้านล่างนะครับ ของตัวมือเบรกนะครับนี่ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ต่อมานะครับ สำหรับ ตัว ช่องนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา ปรับว่าเราจะเอาแค่ไหน ก่อนอื่นต้องมายึดน็อตก่อนครับ ยึดน็อตให้มัน พอตึงมือนะครับอย่าเพิ่งขันแน่น เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปรับระดับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายมุมกล้องด้วย สักครู่นะครับ อันนี้ผมจะ ขันอัดเข้าไปก่อนนะครับ ให้พอแบบว่าตึงมือนะครับไม่แน่น อย่าเพิ่งให้มันแน่นนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องมา ตั้งระดับเอานะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ตึงมือแล้ว เบาๆนะฮะ เราสามารถขยับได้เดี๋ยวจากที่เราขัน ตัว สำหรับที่ใช้ล็อก ด้วย น็อตเบอร์10ตึงมือแล้วนะครับต่อไปเราจะมาปรับระยะกันนะครับว่า จะให้อยู่ใน ระยะแค่ไหนถึงที่จะ สามารถล็อกได้นะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับ ผมจะทำการขยับ ตัวฐานออกไปนะครับก็คือให้สามารถ มองเห็นช่องนี่ครับเห็นไหมมันจะมีช่องอยู่นะครับ ช่องตัวนี้นะครับก็คือช่องที่ใช้สำหรับทำหน้าที่ในการ ให้เจ้าเดือยตัวนี้ครับ มันจมลงไปนะครับนี่ครับเห็นไหม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนี่ครับ พอเรา ทำให้มันจมลงไปนะครับเท่ากับว่านี่ก็คือมันล็อกแล้วแต่ผมยังไม่ขันแน่นนะครับแค่ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาปรับระดับให้ดูนะครับ เราจะขยับ ถอยออกไปนะครับ ให้ ตัว บ่านะครับ มันอยู่ ด้านหลังของตำแหน่งของตัว หมุดล็อกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขยับไปแล้วนะครับ ผมถอยห่างออกไปแล้วเห็นไหมมันจะมองเห็นช่อง ช่องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนครับต่อไปผมก็จะ ขันแน่นเข้าไปนะครับ ขันแน่นแล้วนะครับเดี๋ยว จะมาลองดูนะครับว่าล็อกอยู่ไหม นี่ครับล็อกอยู่แล้ว อันนี้ก็คือแน่นเลยนะครับนี่ ถ้าใช้สูตรนี้ก็คืออยู่เลยนะครับไม่ต้องมาปรับใหม่ นี่ครับ แน่นเลยนะฮะ แบบนี้นะครับ ตั้งง่ายนะครับ ตอนแรกก็สงสัยอยู่ว่ามันตั้งตรงไหนก็นึกว่า ผมคิดว่าเขาเอามาใส่ข้างบนแต่ไม่ใช่นะครับ ต้องใส่ด้านล่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอาจจะยาวนิดนึงนะครับ